สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Arin DIY นะคะ กินเผ็ดมากๆทีไร กินน้ำตามแล้วก็ไม่เห็นจะหายเผ็ดเลยนะคะ วันนี้ Arin DIY ก็มีวิธีแก้เผ็ดมาฝากค่ะ ถ้าไม่ฟังถือว่าพลาดค่ะ ทราบไหมคะว่าพริกเนี่ยถูกค้นพบครั้งแรกนะคะ เมื่อประมาณ 7,000 ปีก่อนค่ะ ที่อเมริกากลางแล้วก็อเมริกาใต้นะคะ โดยผู้ค้นพบนะคะก็คือคริสโตเฟอร์โคลัมบัสค่ะ จากนั้นนะคะจึงได้แพร่กระจายไปทั่วยุโรปค่ะ แล้วก็ลามไปทั่วโลกในที่สุดค่ะ ส่วนสายพันธุ์พริกในประเทศไทยเรานะคะ ก็มีอยู่ประมาณ 800 กว่าสายพันธุ์ค่ะ โดยจะแบ่งออกได้เป็น 3 กลุ่มใหญ่ๆนะคะ ก็คือพริกชี้ฟ้านะคะ พริกขี้หนูเม็ดใหญ่ แล้วก็พริกขี้หนูเม็ดเล็กค่ะ โดยพริกนะคะก็จัดว่ามีความเด่นในเรื่องของความเผ็ด เนื่องจากพริกนะคะมีสารแคปไซซิน ซึ่งเป็นสารที่ให้ความเผ็ดร้อนค่ะ โดยสารชนิดนี้นะคะก็จะกระจายอยู่ในทุกส่วนของพริกค่ะ แต่จะพบมากที่สุดตรงบริเวณไส้ของพริกนะคะ ซึ่งเจ้าแคปไซซินนี้นะคะ ก็จะมีคุณสมบัติพิเศษตรงที่สามารถทนความร้อนได้ดีค่ะ แม้ว่าจะผ่านกระบวนการทำให้สุก หรือว่าตากแดดจนแห้งแล้วก็ตามนะคะ แต่พริกนะคะก็ยังคงความเผ็ดร้อนได้เหมือนเดิมค่ะ พริกเป็นพืชล้มลุกค่ะ และเป็นไม้ยืนต้นขนาดเล็กนะคะ ลำต้นตั้งตรง กิ่งเป็นไม้เนื้ออ่อน มีลักษณะเปราะแล้วก็หักง่ายค่ะ ระบบของรากนะคะ ก็จะมีทั้งรากแก้วแล้วก็รากฝอยค่ะ โดยรากแก้วนะคะ ก็จะหากินลึกมากค่ะ ส่วนรากฝอยนะคะ ก็จะหากินบริเวณรอบๆต้นนะคะ ถ้าต้นพริกนะคะ ที่ยังไม่โตเต็มที่ รากฝอยก็จะหากินลึกลงไปประมาณ 60 เซนติเมตรค่ะแต่หากต้นพริกโตเต็มที่แล้วนะคะ รากฝอยจะแผ่ออกไปหากินด้านข้างค่ะ โดยมีรัศมีความกว้างนะคะ กว่า 1 เมตร แล้วก็ลึกลงไปกว่า 1.2 เมตรกันเลยทีเดียวค่ะ ส่วนใบนะคะ ก็เป็นใบเลี้ยงคู่นะคะ มีลักษณะแบนราบแล้วก็เป็นมันค่ะ มีขนเล็กน้อย ซึ่งใบพริกของแต่ละชนิดนะคะ ก็จะมีลักษณะใหญ่เล็กที่แตกต่างกันออกไปค่ะ ส่วนดอกของพริกนะคะ ก็จะมีเกสรตัวผู้และเกสรตัวเมียอยู่ภายในดอกเดียวกันนะคะ มีกลีบดอกสีขาว 5 กลีบ และบางสายพันธุ์นะคะ อาจจะมีดอกสีม่วง และมีกลีบตั้งแต่ 4-7 กลีบค่ะ แคปไซซินในพริกนะคะ ก็จะมีสาร thermogenic ซึ่งเป็นสารที่ทำให้เกิดความร้อนในร่างกาย ส่งผลทำให้เกิดการกระตุ้นการเผาผลาญได้ดีค่ะจึงมีส่วนทำให้น้ำหนักของเรานะคะ ลดลงได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ในพริกยังมีกรดแอสคอร์บิก ที่ช่วยเร่งให้ร่างกายเปลี่ยนไขมันไปเป็นพลังงานได้อีกด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ วิตามินซีที่มีอยู่สูงมากในพริกนะคะ ก็ยังสามารถขยายเส้นเลือดในลำไส้และกระเพาะอาหาร ช่วยทำให้ร่างกายดูดซึมอาหารได้ดีค่ะ และทำให้ระบบขับถ่ายดีขึ้นด้วยค่ะ สารแคปไซซินในพริกนะคะ สามารถช่วยกระตุ้นให้สมองหลั่งสารเอนโดรฟินนะคะ ซึ่งช่วยบรรเทาอาการเจ็บปวด และยังลดการสร้างฮอร์โมนที่ทำให้เครียดนะคะ ช่วยทำให้อารมณ์ดีสดชื่น ทำให้ความดันโลหิตลดลง แล้วก็รู้สึกผ่อนคลายค่ะ สารเอนโดรฟินยังทำให้เรารู้สึกว่าอาหารมีรสชาติอร่อยขึ้น และพริกนะคะจะทำให้ต่อมน้ำลายทำงานมากขึ้นค่ะ โดยไปกระตุ้นปลายประสาทให้สมองส่วนกลางนะคะ รับรู้การอยากอาหารค่ะ จะเห็นว่าเวลาเราทานอาหารที่มีรสเผ็ดนะคะ ก็จะรู้สึกว่ายิ่งกินยิ่งอร่อยค่ะ เนื่องจากว่าสารแคปไซซินในพริกนะคะ สามารถกระตุ้นให้ร่างกายหลั่งสารเอนโดรฟินนะคะ ซึ่งเป็นสารที่ช่วยบรรเทาอาการเจ็บปวดได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ เขาก็ยังได้มีการนำสารแคปไซซินนี้นะคะ มาเป็นส่วนประกอบของขี้ผึ้งและก็เจลต่างๆ ที่ใช้ทาเพื่อบรรเทาอาการปวดบวมบริเวณผิวหนัง และอาการปวดที่เกิดจากเส้นเอ็น แก้ปวดข้อและปวดเมื่อยตามตัวได้ค่ะในพริกนะคะก็จะอุดมไปด้วยวิตามิน A และวิตามิน C ค่ะ และยังมีเบต้าแคโรทีนที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งมีสรรพคุณช่วยป้องกันความเสื่อมของจอประสาทตาได้ ยิ่งมีวิตามิน A และวิตามิน C เสริมเข้ามาอีกนะคะ เรียกได้ว่าพริกนะคะเป็นอาหารที่ช่วยบำรุงสายตาที่ดีอีกชนิดหนึ่งเลยล่ะค่ะ แต่การจะได้รับวิตามิน A และวิตามิน C จากพริกนะคะ ก็ควรจะรับประทานสดๆค่ะ สังเกตไหมคะว่าเวลาเราทานพริกเข้าไปแล้วเนี่ยนะคะ ก็จะมีอาการน้ำมูกน้ำตาไหล นั่นเป็นเพราะว่าสารที่ก่อให้เกิดความร้อนในพริกนะคะ ไปช่วยลดปริมาณสิ่งกีดขวางในทางเดินระบบหายใจค่ะ ทำให้จมูกโล่งนะคะ ลดอาการคัดจมูก แล้วก็ช่วยทำให้หายใจได้สะดวกขึ้นค่ะ แถมยังช่วยบรรเทาอาการไอ และก็ขับเสมหะที่เหนียวข้นได้ด้วยค่ะ ในพริกนะคะก็จะอุดมไปด้วยวิตามิน A และวิตามิน C ค่ะ ซึ่งเป็นสารที่ช่วยป้องกันโรคไข้หวัดได้นะคะ แถมในพริกนะคะยังมีเบต้าแคโรทีน และสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราให้แข็งแรงขึ้นได้อีกด้วยค่ะ จากข้อมูลนะคะพบว่าสารแคปไซซินในพริกยังช่วยยับยั้งการดูดซึมน้ำตาลกลูโคสได้ค่ะ ส่งผลทำให้ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้นั่นเองค่ะ สำหรับใครนะคะที่ชอบทานพริก คุณได้รับสิทธินั้นณบัดนาวค่ะ เพราะว่าสารแคปไซซินในพริกนะคะ สามารถช่วยยับยั้งการหดตัวของหลอดเลือด ทำให้หลอดเลือดนะคะ ขยายตัว ทำให้ส่งเลือดไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆได้ดีค่ะ หรือพูดง่ายๆก็คือช่วยทำให้ระบบไหลเวียนเลือดดีขึ้นค่ะ นอกจากนี้นะคะ เบต้าแคโรทีนและวิตามินซีที่มีอยู่ในพริก ยังสามารถช่วยเพิ่มการยืดตัวของผนังหลอดเลือด ให้รับแรงกดดันต่างๆได้อย่างเหมาะสมค่ะ และยังช่วยเสริมผนังหลอดเลือดให้แข็งแรงขึ้น และลดอาการเลือดอุดตัน แล้วก็หลอดเลือดตีบได้ด้วยค่ะ การทานพริกนะคะสามารถช่วยควบคุมระดับคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดีให้คงที่ และเพิ่มคอเลสเตอรอลชนิดดีได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะแคปไซซินยังมีสรรพคุณช่วยยับยั้งไม่ให้ร่างกายสร้างคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดี และในขณะเดียวกันนะคะ ก็ยังช่วยส่งเสริมให้ร่างกายสร้างคอเลสเตอรอลชนิดดีเพิ่มขึ้นได้ค่ะทำให้เรานะคะมีปริมาณไตรกลีเซอไรด์ที่ต่ำลงอีกด้วยค่ะ ในพริกนะคะก็จะมีธาตุเหล็กเป็นส่วนประกอบอยู่พอสมควรค่ะ อีกทั้งยังมีทองแดงนะคะที่ช่วยทำให้ร่างกายดูดซึมธาตุเหล็กได้เป็นอย่างดี และยังมีกรดโฟลิกนะคะที่ช่วยเสริมให้เซลล์เม็ดเลือดแดงนะคะแข็งแรงค่ะ ดังนั้นนะคะพริกจึงจัดว่าเป็นอาหารที่ช่วยป้องกันโรคโลหิตจางได้ค่ะ ซึ่งโรคโลหิตจางนะคะก็มีสาเหตุหลักๆมาจากการขาดธาตุเหล็กค่ะ และเนื่องจากธาตุเหล็กนะคะเป็นองค์ประกอบสำคัญในการสร้างเม็ดเลือดแดง โดยจะช่วยผลิตเซลล์เม็ดเลือดแดงรวมทั้งฮีโมโกลบินนะคะให้มีปริมาณเพิ่มขึ้นค่ะ รู้ไหมคะว่าวิตามินซีในพริกนะคะมีฤทธิ์ยับยั้งการสร้างไนโตรซามีนนะคะซึ่งเป็นสารก่อมะเร็งในระบบทางเดินอาหารค่ะและยังช่วยสร้างคอลลาเจนนะคะซึ่งเป็นโปรตีนที่หยุดการแพร่กระจายของเซลล์มะเร็งค่ะอย่างที่บอกนะคะว่าพริกมีวิตามินซีอยู่สูงมากดังนั้นนะคะการทานพริกจึงสามารถช่วยลดความเสี่ยงโรคมะเร็งได้ค่ะยิ่งไปกว่านั้นนะคะในพริกยังมีเบต้าแคโรทีนซึ่งเป็นที่รู้กันดีว่าสารเบต้าแคโรทีนนะคะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระค่ะซึ่งสามารถช่วยลดอัตราการกลายพันธุ์ของเซลล์นะคะและช่วยทำลายเซลล์มะเร็งโดยเฉพาะมะเร็งปอดและมะเร็งช่องปากได้ค่ะ ใครจะรู้นะคะว่าเพียงแค่ทานพริกก็สามารถช่วยลดความเสี่ยงต่อการเป็นโรคหัวใจได้ค่ะเพราะว่าพริกนะคะจะไปช่วยลดการจับกลุ่มของเกล็ดเลือดค่ะช่วยละลายลิ่มเลือดทำให้เลือดไม่จับตัวเป็นก้อนจนอุดตันหลอดเลือดค่ะไม่เพียงเท่านี้นะคะเพราะการทานพริกยังช่วยควบคุมระดับคอเลสเตอรอลโดยป้องกันไม่ให้ตับสร้างคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดีทำให้มีปริมาณไตรกลีเซอไรด์ที่ต่ำลงค่ะจึงส่งผลดีต่อหัวใจและสุขภาพนะคะดังนั้นการทานพริกเป็นประจำนะคะก็จะช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจได้ค่ะ เนื่องจากสารแคปไซซินในพริกนะคะมีฤทธิ์ก่อให้เกิดอาการระคายเคืองต่อเนื้อเยื่อค่ะดังนั้นนะคะคนที่กินพริกมากหรือว่ากินเผ็ดจัดนะคะอาจจะเกิดอาการระคายเคืองตั้งแต่เนื้อเยื่อในปากรวมไปถึงระบบทางเดินอาหารทั้งหมดค่ะทั้งกระเพาะอาหารและลำไส้นะคะซึ่งอาจจะก่อให้เกิดอาการแสบร้อนกระตุ้นการสร้างกรดในกระเพาะอาหารรวมไปถึงอาจทำให้ท้องเสียได้ค่ะดังนั้นนะคะคนที่เป็นโรคกระเพาะอยู่แล้วนะคะไม่ควรกินพริกหรือว่าทานรสเผ็ดจัดค่ะและสำหรับคนที่มีอาการสำลักง่ายนะคะเช่นเด็กและคนแก่ก็ควรหลีกเลี่ยงการทานพริกเช่นกันค่ะเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าหากสำลักพริกเข้าไปในหลอดลมนะคะกรดในพริกอาจจะไปกัดหลอดลมค่ะทำให้หลอดลมหดเกร็งนะคะตีบแล้วก็บวมหายใจไม่ออกเป็นอันตรายถึงชีวิตได้เลยค่ะ สังเกตไหมคะว่าเวลาเราทานเผ็ดมากๆแล้วดื่มน้ำตามเยอะมากก็ยังไม่ได้ช่วยทำให้เราหายเผ็ดนั่นเป็นเพราะว่าสารแคปไซซินที่มีอยู่ในพริกนะคะซึ่งเป็นสารที่ก่อให้เกิดความเผ็ดร้อนมันไม่ละลายน้ำค่ะและจะละลายได้ในแอลกอฮอล์นะคะอีเทอร์แล้วก็ไขมันค่ะแต่การจะดื่มแอลกอฮอล์แก้เผ็ดเดี๋ยวก็จะเมาซะก่อนนะคะทางเลือกที่จะช่วยทำให้บรรเทาอาการเผ็ดจากการทานพริกได้ก็มีดังนี้ค่ะ วิธีแรกนะคะก็ให้ดื่มนมค่ะในนมนะคะมีโปรตีนน้ำนมและไขมันที่ช่วยละลายแคปไซซินได้ดีค่ะดังนั้นนะคะการดื่มนมก็จะสามารถช่วยทำให้คลายความเผ็ดลงมาได้ค่ะ วิธีที่2นะคะให้ดื่มน้ำมะนาวค่ะเนื่องจากสารแคปไซซินนะคะมีฤทธิ์เป็นด่างและน้ำมะนาวนะคะมีฤทธิ์เป็นกรดค่ะดังนั้นนะคะเมื่อเราดื่มน้ำมะนาวลงไปก็จะช่วยบรรเทาความเผ็ดลงได้ค่ะ วิธีที่3นะคะให้อมน้ำมันมะกอกค่ะการอมหรือว่าเคี้ยวอาหารที่มีไขมันเคลือบอยู่นะคะเช่นน้ำมันมะกอกก็จะช่วยละลายสารแคปไซซินได้ค่ะ วิธีที่4นะคะให้อมน้ำเกลือค่ะหากลองทำตามมาหลายวิธีแล้วนะคะก็ยังไม่หายเผ็ดก็ให้ลองนำเกลือนะคะมาสักเล็กน้อยนะคะแล้วก็นำมาละลายกับน้ำแล้วให้อมไว้สักพักนะคะรับรองเลยค่ะว่าความเค็มของเกลือนะคะก็จะช่วยทำให้อาการเผ็ดนะคะหายไปแน่นอนค่ะ สังเกตไหมคะว่าอาหารไทยรสเผ็ดทั้งหลายนะคะก็มักจะมีกะทิเป็นส่วนประกอบค่ะนั่นคือภูมิปัญญาของคนไทยนะคะที่ใช้น้ำมันจากกะทิมาดับความเผ็ดร้อนของพริกนั่นเองค่ะสำหรับคนที่ทานเผ็ดนะคะก็คงจะชอบคลิปนี้นะคะเพราะประโยชน์แล้วก็สรรพคุณนั้นนะคะเพียบเลยค่ะแต่ระวังอย่าทานเผ็ดจนเกินไปนะคะเพราะอาจจะเสี่ยงต่อการระคายเคืองต่อเนื้อเยื่อแล้วก็กระเพาะอาหารได้ค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวดีๆที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ค่ะแล้วกลับมาเจอกับ Arin DIY ได้ใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ